ただければと思います。
หลอนแล้วดูช่องบันไดทีไรก็มีแต่หน้าโดจิเฮ้ยโดโซมาละ
どうぞ。
เออ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งภาพแม่งสวยชิบหายเลย
เฮ้ย โอ้โฮ
โอ้
โอ้โฮ โอ้โฮ
เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยรู้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห layout layout เฮ้ยนี่แหละ
โอ้
layout แบบนี้นะเว้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ หน้ายู
เฮ้ย
ไอ แม่งโคตรสวยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมุมกล้องมุมกล้องก็เฮ้ยมุมมุม
โอ้โฮ
โอ้โห
กล้องก็ไอ้นี่นะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โห
อุ๊ยชับ
โอ้ยออร่าไอ้วุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยสวย
เฮ้ย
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 ร้อง
โอ้โห
โอ้
เนี่ยโอ้โหเฮ้ยแต่แต่มุมกล้อง
โอ้
เฮ้ยอู้
มุมกล้องเป็นธรรมชาติมากขึ้นเยอะเลยเว้ย
โอ้โฮ อุ๊ย พลังขึ้นเต่า
อุ้ย
เห็นตอนที่ warp ต่อยกันว่ามุมกล้องเป็นธรรมชาติ
ใช่
กดไอ้นี่กด
มากขึ้นเยอะเลย
กดขึ้นสามเหลี่ยม กดชาร์จขึ้นสามเหลี่ยม ชาร์จขึ้นสามเหลี่ยมต้องมา
รวดเร็วฉับไวเนี่ย
โอ้โฮ
อู้อุ้ย
เฮ้ย เปิดอัลติ
เฮ้ยปืนกระเทียมปืนกระเทียม
อุ๊ย
ปืนกระเทียม
<laughs>
ปืนใหญ่กระเทียม
ตลอดไปเฮียปืนกระเทียม
นี่โอ้โฮ ดู detail detail ดู detail ชุดขาดดิ
เออ detail ชุดขาดด้วยโอ้
เอาแล้ว มาแล้ว น่าจะต้านพลัง น่าจะต้านพลังแน่ๆ ต้านพลังแน่ๆมาตรงนี้
เฮ้ยต้านพลัง
มาตรงนี้ต้านพลังแน่ๆ
อ๋อยัง
โอ้โฮ โอ้โฮ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โฮ
Final Flash เฮ้ย
Final Flash Final Flash อ๋อยัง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 
โอ้โอ้โอเค combo basic ยังอยู่ combo basic ยังอยู่เว้ย
โอ้ โอ้ โอ้
อุ๊ยแปลงร่าง
โอ้
แปลงร่าง
ซุปเปอร์ยาบู ซุปเปอร์ยาบู
ทำไมต้องบูว่าโอ้โหเหลืองก่อนไม่ได้เหรอวะ
เอ้ยฟุต ฟุตอังกฤษมันไปมันเร็วกว่าของญี่ปุ่นอีกอะ
เหี้ย โอ้ โอ้โฮ
ไวมาก
โอ้โฮ
โอ้โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยเกมแม่งน่าเล่นชิบหายเลยอ่ะโอ้
เหี้ย เหี้ย
เหี้ยแม่งภาพแม่ง
โอ้
smooth ชิบหายเลยอ่ะ
เฮ้ยมีการมีมีมีการมีการ dash มีมีการ
เฮ้ย ๆ ๆ ๆมีการแดชใช่
dash ข้างแบบ
ๆ
เฮ้ย
มีการ
เฮ้ย
อัด
dash ข้างแบบคาคารอสด้วย
อัด
เฮ้ย โอ้ ร่างเหนือกว่าสามารถต้านพลังตัดพลังได้ ว้า จริงดิ
เฮ้ยแต่แบบ ยู ไอ แม่งสวยนะแบบ
โอ้โฮ
ยู ไอ แม่ง
ยู ไอ มันดูเรียบขึ้นอะ มันดูดีอะ
ใช่
โอ้โฮ แล้วระบบระบบเดิมยังอยู่ครบอะ
โอ้
เรียบหรูแต่ดูแพง
เออ
เหี้ย
เฮ้ยแต่แต่
เฮ้ย ๆ มีวับ วับวับ วับ วับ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 
dash dash ข้างอ่ะ dash ข้างมัน dash ข้างมันโดนเพิ่มเข้ามาปกติมัน dash มัน dash แบบนี้ไม่ได้มัน
อุ้ย
มันแดชได้แค่ข้างหน้า
พุ่งไปเลย
มันจะได้แค่ข้างหน้ากับข้างหลัง
ใช่ ข้างหน้าข้างหลังอันนี้มัน
แต่ข้างหลังน่าจะท่าใหญ่แล้ว
dash ข้างได้
น่าจะ น่าจะท่าใหญ่แล้ว คิดว่าน่าจะโชว์ท่าใหญ่แล้ว คิดว่าน่าจะได้
แล้วแล้ว
ได้เวลาโชว์ท่าใหญ่แล้ว
สภาพบรรยากาศโอ้โห
เฮ้ย map map มันกว้าง
โอ้โฮ
map มันกว้างกว่าเดิม
เฮ้ยอัลติใหญ่อัลติใหญ่ อัลติใหญ่มาแล้ว อัลติใหญ่มาแล้ว
map มันกว้างกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย
เป็นบูต พลังคลื่นเต่า ซุปเปอร์พลังคลื่นเต่าซุปเปอร์
อา
เฮ้ยแต่ boost
พลังคลื่น
สองบูท อาสองบูท อาสองบูท
โอ้โฮ โอ้โฮ
มัน boost นี่คืออะไรอ่ะมันเพิ่ม damage เหรอ
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
มาจริงด้วย
อย่าบอกนะว่านั่นไงนั่นไง
เอ้าเดี๋ยวมันไม่ใช่การมันไม่ใช่การแบบโยกแต่มันกดแข่งกัน
อืม โอ
เฮ้ย้
อ่า ตรงนี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อะอยากให้โยก
เขาบอกแล้วว่ามันจะไม่เขาบอกมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่าจะไม่มีการโยกเพราะว่าอ่ากลัวอนาล็อกมันเสียหรืออะไรให้มัน save ของยิ่งกว่าเดิม
いかがだったでしょうか。
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย New Future New Future New Future เมื่อกี้มันบอกอยู่เข้าตัวอย่างใหม่เว้ย
ตัวอย่างใหม่
เฮ้ย
นั่นนั่นตัวอย่างใหม่มันมีมาอีกมันมาอีกแล
บูโดไคเทนไคชิ Return
เฮ้ยทั้ง
้วเฮ้ยทั้งทั้ง
เฮ้ยถัง
ทั้ง
ฟัง
ทั้งไอ้นี่ด้วยทั้ง full power
อุ้ยเฮ้ย
เรียกว่าทั้งเกรดสามทั้งเกรดสาม
ซุปเปอร์ถัง
เฮ้ยทั้งใครอีก
เออทั้งทั้งเกรด
ดิโป
เฮ้ยดิสโปโอเคดิสโปเชื่อป่านี่แม่งเป็น ดี แอล ซี
ไม่ เกมยังไม่ขายจะเป็น ดี แอล ซี แล้วเหรอ
<laughs>
ดี แอล ซี ตอนนี้เลยโอ้โหตาแม่งโคตรสวยเลยโอ้โห
เฮ้ย อุ้ยทาสุสะโอ้
โอ้ลืมน้องไปเลยนะตัวเนี้ย
นางแมวโยสวะ
เพตัวอย่างนี่เดี๋ยวกูทำ
แม่ง โอ้โห
เฮ้ยผู้เฒ่าเต่า
โอ้โห เป็นโรชิ max power ว่ะเฮ้ยทำไมรู้สึกทำดูไม่ค่อยใหญ่เลยดูอ๋ออ๋อมันเอาสลิมแบบในตอนนั้นในตอนซูเปอร์มา
เหมือนสเกลด่านจะใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่า
อืม
นับปะเฮียเฮีย
ตัวละครเยอะเลยนะ
น้ำปลาเฮ้ย
มาว่ะเฮียมาว่ะ
ระบบ พังเมืองระบบพังเมืองอ่าฮะ
เฮ้ย ปาตาวา
น้ำปลา
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้คลิปนี้มึงได้ภาคสองตัวแล้วนะพี่
เหี้ยกูตาย กูตายเหี้ยกูตายโอ้โห
เฮีย ท็อปโปอีก
ไอ้เหี้ยกูตายกูบอกเลยกู้ตายเหี้ยโอ้โห
โอ ย โอ้ยจีดโอ้โห
โอ้โหชีวิต มา
มีใครอีก
มาอยู่แล้วล่ะ
อีนิวมาครบ
มันต้องมาที่เฮ้ยเฮ้ยท่าประสานเฮ้ยท่าประสานเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยท่าประสานเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าประสานว่ะ
มีอีกไหม
เฮ้ยโอ้ยเคลไอ้เหี้ยเคลกูตกใจหมดแม่งเคลแม่งเอ้ย
เคล โอลี่
ซุปเปอร์ไซยาฟูพาวด้วยโอเคไม่ได้เขียนว่า legend โอเคแสดงว่ายึดตามอาจารย์โทริยามะโอเคโอ้โหโบลี่กับโบลี่สู้กันนี่
ฮิตอีก
ฮิตมาแล้วหัวดอเดือนได้ไอ้เหี้ยมา
ไม่เดี๋ยวโอ้โหมันเหมือนนะ
เหี้ย อืมอืมซาวารุโดะซาวารุโดะโอ้โหโอ้โหกูว่ามาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละนั่นน่ะกูว่าต้องมาแล้วแหละ
หันหลัง
ว่ามีแค่นี้
กูว่ามาอีกกูว่าต้องมีอีกมีอีกมี
ไม่มี
อ้าวเหี้ยมึงเปิดมาแค่นี้จริงดิ
เอ้ย
มันจะไม่ไม่เปิดมันมาจากไหนไอ้สัส
มันวางจำได้ว่าอ๋อแซนแลนด์
ไอแลนด์
เปิด demo แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ว่าจะใส่อ๋อลง พี ห้า โอเคเอ๊ะก็นึกว่า
โอเคห้า
อ๋อลง
ตัวอย่างใหม่โอ้ย
โอ้โฮ
นึกว่า ดี แอล ซี ใหม่
โอ้
โอ้ยเยี่ยหนีเซล
โอ้ โอ้ย เหี้ยกูเปียกไปหมดเลยตอนนี้กูเปียกเลย
โอ้โหเฮียตัวอย่างไอ้อะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกมเกมส้นตีนนี่ยังไม่ตายกันเนี่ยเซโนเวิร์สเนี่ย
โอ้ย โอ้ย เกมเหี้ยนี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เตี๋ยวหน้าเซเว่น
อ้าวหมดแล้ว
ถ้าหากใครหิว
<chuckles> มายังหมดยัง
หมดยังเอาหมดแล้วเหรอ
ตอนเย็น
จบยังอ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
ก็
ฮะ
อ้าว
อะไรเฮ้ย
เอาจบแล้วเหรอแค่เนี้ย
อ้าว อ้าวเฮ้ย
เอาจบแล้ว
เอ้า